ครับ อะไร เอาทิ้งทิ้งเลย เอาไปเก็บเลย อ่า อ่ะมีโอมานี่มีโอมาเล่นมามาเล่นกับอั่งเปาเร็วไปต่อกับอั่งเปาครับ มีโอไปต่อกับอั่งเปาครับ ไปครับอ่ะปิดแล้วไป ปิดแล้ว นี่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 มาต่ออั่งเปา นี่ พอแล้วปิดแล้วเอามา เอามาต่อยาวๆกับอั่งเปาอ่ะเพื่อนกันเพื่อนกัน อ่ะต่อมีโอต่อได้ไหม มีโอต่อได้ไหมครับ อ่ะต่อได้เว้ยตอบไทยเว้ย <laughs> ไหนครับไหนครับ โอ้อ่ะต่อต่อต่อยาวๆต่อยาวๆเป็นเพื่อนอั่งเปานะ นี่นี่นี่ต่อแบบอั่งเปานี่มีโอ นี่ต่อแบบอั่งเปาเอาต่อ อ่ะ อ่ะยาวๆ อ่ะต่อต่อด้วยกันต่อด้วยกันครับ วิวมาเร็วๆวิวมาต่อกับมูแล้ว เออ มาเร็วๆอ่ะต่อครับเพื่อนกันครับนี่ครับ เอออุ้ยต่อ อ่ะมีโอมีโอทำแบบพี่เปาชี้ทำแบบอั่งเปาชี้ มีโออ่ะนี่
มันเน่าแล้ว
เออมันเอาไปไว้เร็วไปไว้
บ้าน
อ๋อโอเค อ่ะทำคอกทำคอกงัวเจ๋อ เออเออโอเค อ่ะทำทำ
ครอบครัว
อ่ะคอกงัวคอกงัว มีโอทำคอกครับ โบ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 
นี่
เอออ่าไหนไหนไหน
กินในข้าวบัว
คาโบอยู่ไหนเนาะ
นี่สัก
อ่าเอาใส่คอกใส่คอกมีโอทำแบบอั่งเปาเลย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 
เอามาไปเอาเอามาใหญ่
นี่เอาไปใส่อย่างนี้นี่คาโบนี่นี่เห็นปะ
ไม่
อ่าเอาวางไว้วางไว้เอาวางไว้เออโอเค
เอา
มาสิอ่าโอเคให้มีโอตัวหนึ่ง อ่า โอเค
นี่เป็นของนี้มันจะออกมา
โอ้นี่คอกอะไรครับ
ข้อข่าว
โอ้คอกข่าวอ๋อโอเค เออ โอเค เอาพี่มีโอทำทำคอกอะไรโอ้นี่ไงมีโอทำแล้วมีโอทำโอ้เข้าไม่ได้มีโอทำคอกเล็กเกินไปครับ
นี่เราต้องทำข้อใหญ่
อ่ามีโอต้องทำคอกใหญ่ๆครับ คอกใหญ่ๆอั่งเปาทำให้มีโอด้วย
ๆเปามา
อ่าทำเขาบอกเปามาทำให้เปาทำให้มีโอด้วย
ตามเกม
อั่งเปาต่อให้มีโอด้วย อ่าแป๊บหนึ่งเออโอเคพี่อ่า ทำให้มีโอด้วยมีโอบอกแป๊บอั่งเปาบอกแป๊บหนึ่ง นะเพื่อนกันครับ อ่า ฮะ ทำเป็นคอกครับพี่มีโอพี่มีโอทำเป็นคอกครับ
ไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้เขาบอกไม่ได้ อั่งเปาทำให้มีโอด้วย
อย่านะ
น่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่ เห็นไหมเห็นไหม อ่า อ่าเห็นไหมอ่าใส่ใส่กับโอ้นี่นี่ทำคอกแล้วทำคอกแล้ว นั่นเปาทำให้หน่อยเปาทำให้หน่อย อ่านี่ไงเข้าหรือยังเข้าหรือยัง อ่าโอเคเก่งมากอ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาไม่ได้ต่อ
เออเตาไม่ได้ต่อ
อันนี้เอามา
เออต่อต่อ
โอ้รู้ทั้งออกเลยมันจะไม่ไหนนี่โอ
เออโอเค
เบามันจะโตไม่ได้
นะครับ อ๋อต่อไม่ได้ต่อไม่ได้
เอา
ต่อยังไงไม่ได้อ่ะนี่ครับของพ่อพี่มีโอครับ
พี่ทำ
โอ้ช่วยนี่คอกอะไรครับชอกช้างเหรอ
ปั้นถึงว่ามีแหงได้เฮ็ดกันบ้านไอ้จอมเอ้ยได้เฮ็ดมา
นี่ครับ โอ้สวยไหมสวยไหม สวยไหม
นี่เปิดได้ด้วย
โอ้เปิดได้ด้วย
เปิดปิดได้ด้วย
โอ้โอเค
ไม่ได้
หนุนข้องมีโอสวยนะดูข้องมีโอสวยนะสวยไหม อะตบมืออะมีโอทำให้อั่งเปาหน่อย มีโอทำข้ออ่ะช่วยกันเพื่อนกันทำข้อให้อั่งเปาหน่อยอั่งเปาทำไม่เป็นอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวมีโอทำให้ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวมีโอทำให้ครับ อืมทำให้ทำให้ทำให้
มัน
อ่าเดี๋ยวเขามาช่วยแล้วอั่งเปามีโอจะทำให้
ต่อไม่ได้
มาเร็ว
เอ๊ะไอ้เช้าไป
เออโอเค
ทำเป็นบ้าน
เออทำเป็นบ้านเหรอ เออโอเค นี่ครับเพื่อนรักสมัยเด็กครับ อืมเอาไหมเอา bye bye ปิดคลิปหน่อยเอา bye bye เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ bye bye พี่เปา พี่เปา bye bye ก่อน bye bye เอามีโอ bye bye ก่อนมีโอ bye bye สวัสดีครับ